ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ mug cake ช๊อกโกแลตกล้วย สามารถทำทานเองง่ายๆภายใน สาม นาทีกันค่ะ เราจะต้องเตรียมส่วนผสม สาม อย่าง มีกล้วย มีไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง และมีผงช็อกโกแลต สอง ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้นะคะเราหั่นกล้วยเลาะไว้เป็นชิ้นๆแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะบดกล้วยให้ละเอียด โดยใช้ส้อมนะคะ ค่อยๆบดค่ะ พอบดกล้วยละเอียดแล้วนะคะ เราจะตอกไข่ไก่ตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเทผงช็อกโกแลตตามลงไปค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟใช้ไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่ง นาที หลังจากนั้นเราจะนำออกมาดูว่าเค้กสุกขึ้นฟูเต็มถ้วยหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่สุกดีเราก็จะอบต่ออีกสักประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ และนี่ก็เป็น mug cake ที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ เราใช้เวลาอบทั้งหมด หนึ่ง นาที ใช้ไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะเดี๋ยวเราจะลองตักดูเนื้อเค้กด้านในกันนะคะ เราจะเห็นเค้กมีเนื้อกล้วยนะคะ ทานเข้ากันดีกับช็อกโกแลต รับรองว่า mug cake สูตรนี้ทำง่ายและอร่อยแน่นอนค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อนๆจะได้มาสนุกกับเราด้วยขอขอบคุณที่ชมรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ